จัดโปรถูกมากลูกค้า จาก ห้าร้อยลดเหลือ สองร้อยหกสิบ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ แล้วคุณภาพไม่ได้ต่ำตามราคานะ เพราะปกติเขาขาย ห้าร้อย นะคะ ลูกค้า อันนี้ราคาพิเศษ แต่เดี๋ยวไว้เปิดรอบหน้าละกันเนาะนะคะ เดี๋ยวไว้เปิดรอบหน้าละกัน พี่สมชาย capture เลยค่ะ พี่สมชาย capture เลยนะคะ ใครจะเอาหน้าไลน์นี้ เอ้ยใครจะเอาโปรนี้ลูกค้า F เลยนะคะ ให้เวลาอีกสามนาที หน้าไลฟ์สดนะคะ ถ้าไม่มีขออนุญาตปิดไลฟ์สดแล้วเนาะ ถ้าไม่มีจะขออนุญาตปิดไลฟ์สดแล้วนะคะ รบกวนเวลาลูกค้าแค่นี้นะคะ ใครที่ ซี เอฟ สินค้าไปแล้วสามารถส่งรูปไว้ในช่องแชทได้เลย น้องแอดมิน ตอบแชทพรุ่งนี้เช้าแปดโมงนะคะ น้องเข้างานแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ได้ของราคานี้นะคะ หนูขายจริงส่งจริงค่ะลูกค้า ถ้าได้รับของแล้วอะไรแล้วอย่าลืมกลับมารีวิวให้แม่ค้าด้วยนะ บางคนถามว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ราคานี้ สองร้อยห้าสิบ ชุดโซ่สเตอร์ครบชุดแบบนี้ สองร้อย แม่ค้าเปิดเอาแบบคอนเทนต์หรือเปล่า เอากระแสเอาคนติดตามหรือเปล่าไม่ใช่นะ หนูขายจริงแล้วหนูก็ส่งจริงด้วยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าอาจจะต้องรอน้องแอดมินตอบแชทนิดนึง เพราะว่าคืนนี้แอดมินไม่ได้อยู่ทำงานแล้วนะคะ เลิกงานแล้วจ้า นะคะ ถ้าเป็นการไลฟ์กลางคืนน้องแอดมินจะไม่ได้อยู่นะคะ ลูกค้า น้องแอดมินจะอยู่แต่ตอนกลางวันเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าน้องแอดมินอยู่ตอนกลางคืนด้วย ก็ หนูหนูยังไม่ได้ไลฟ์ประจำก็เลยไม่ได้ให้น้องอยู่นะคะ มันยังไม่ได้ไลฟ์ประจำนานๆมาไลฟ์ทีนะคะ อยากแบบอยากมาเปิด เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็คือเพิ่งไปเอามาเลยเพิ่งลงจากรถส่งตรงจากโรงงานสดๆร้อนๆเลยนะคะ เราตื่นเต้นเราก็เลยอยากเปิดให้ลูกค้านะคะ ไม่ได้นัดกับน้องเลยนะคะ พี่ลำไย capture ค่ะนะคะ พี่ลำไย capture เลยจ้า ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ลูกค้าอย่าลืมรักษาสิทธิ์ตัวเองนะคะ แคปรูปด้วยนะนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าแคปรูปหน้าไลฟ์นะคะ ลูกค้าจะได้ส่งฟรีนะคะ ถ้าลูกค้าแคปรูปหน้าไลฟ์ลูกค้าจะได้ส่งฟรีนะคะ พี่พี่ลำไย capture ได้เลยครับ